สวัสดีครับ ปี้น้องอา มาครับ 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 เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ จัดเมนูส้าจิ้นประชดโควิด ครับผม เมนูนี้ก็มอบหื้อเสี่ยบ้านนะครับ แม่สอด ช็อกเกอร์อารีนาเนาะ สั่งซื้อพริกลาบเข้ามาครับ เปิ้นขอกำลังใจ๋เนาะ แม่สอดเจอผลกระทบโควิดรอบนี้นักหนาขนาดครับ ก็ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อปี้น้องอาตางแม่สอดกู้คู่กู้คนนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกั๋นเนาะ รวมถึงคนไทยทุกคนนะครับ สู้ๆ ครับผม ส้าจิ้นบ้านเฮาบ่ต้องอธิบายหยังนักเนาะ จิ้นผมก็ซอยไว้แล้วครับ ตับสด ย่อนะครับ ขั้วในมันเนาะ ไส้เพี้ยก็เอาไปลวกไปต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ ตับสด ขั้วในสด จิ้นสด ซอยจะไคร้รอไว้นี่แล้วครับนี่ ชูรสกับเกลือบ่ต้องใส่เตื้อนะฮะ เดี๋ยวใส่พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงลงไปก่อนเนาะ จิมผ่อก่อนครับ ผมจัดหนักจัดเต็ม ตึงชูรส ตึงพริก ตึงเกลือ ตึงเครื่องเทศ มาครบพร้อมนะครับ ถ้ามันบ่จับบ่ถูกเดี๋ยวเฮาค่อยเพิ่มเนาะ นี่ครับ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงเนาะ พริกลาบมันเผ็ด ก้อยๆ ใส่ ก้อยๆ จิมไปเน่อ บ่ดีใส่นักล้ำเตื้อนะฮะ เผ็ดล้ำก็บ่ลำเนาะ ถ้าใผมักเผ็ดก็จัดเต็มได้ครับ เอ้า แล้วแต่คนมักคนชอบ น้ำเพี้ยต้มหื้อสักหน้อย มันจะได้นัวเนาะ ใส่น้ำเพี้ยต้มนะ ดีขมๆ ใส่ลงไปเลยครับ พริกแดซอยนะครับ พริกขี้หนูซอยเนาะ ลูกโดดครับนี่ ต้นหอม หอมป้อม ผักไผ่ หอมด่วน เหียสักหน้อยก่อนนะฮะ ก๋นครับ จิมรสผ่อเหียสักหน้อยฮะ โอ้ย ขมลิ่ว เผ็ดเหมาะแล้วครับ <laughs> เผ็ดแต๊ๆ คือบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มแล้วครับ จับแล้วครับเนี่ย แต่ว่าผมจะใส่เกลือหน่อยเนาะ ตัดเผ็ดครับ มันเผ็ดเกิน <laughs> ชูรสแหมจักหน้อย น้ำเดือดสดๆ ครับ กับน้ำสมุนไพรเหมาะๆ เนาะ คือกำแล้วครับนี่ มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิมส้าจิ้นประชดโควิดกับผมครับ เผ็ดเหมาะนะครับ เหมาะ ขม เผ็ด องค์ลงควายนอน คุยไปแล้วครับ หอมบ่าแควนครับ เผ็ดเหมาะฮะ กับบ่านิดไหม้ด้วยฮะ ขมๆ บ่านิดไหม้ทอดฮะ เหมาะ อันนี้เป๋นน้ำเพี้ยตี้เหลือนะฮะ ผมใส่พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงลงไป แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยเนาะ ใส่ต้นหอมหอมป้อมตี้เฮาซอยเหลือไว้นะฮะ เอาเป๋นน้ำซุปสด อ้าย ขมชมลอมเหมาะ ตำฮากุ้ยซ่าแม่จ้อนครับ <laughs> ใจ้แม่จ้อนนะครับนี่ เอามันหนำๆ มา อุ้ย ว้าว ยอด ขอฝากพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงไว้ตวยเน่อปี้น้องอา กระปุกนี่นะครับ 250 กรัม 80 บาทบ่ดายครับผม ก้าจัดส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทนะครับเนาะ สะดวกโอนก็ได้นะครับ เก็บเงินปลายทางก็ดีเนาะ เก็บเงินปลายทาง เพิ่มแหมกระปุกละ 10 บาทบ่ดายครับผม สั่งซื้อสนับสนุนทุนในก๋านเยียะคลิปหื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลง พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงเนาะ เผ็ดหอมบ่าแควน สูตรนี้รับรองว่าเด็ดแต๊ๆ ไป เผ็ด